ปั๊บ วางลูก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 อ่ะ วางปั๊บนะ ไปเล่นกับคุณครูลูก
ร้อนมาแค่นี้ลูกร้อนมานี่ ร้อนเดินมานี่ร้อน คนนะ ร้อนนี่ร้อนมานี่ร้อนมาเล่นกับเพื่อนลูก
เป็นเทนมานี่นะเป็นเทน
สวัสดีจ้า
มามีหน่อยนะลูกนะชวนมามีเล่น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นี่ PR ของละครนะครับ
เจ๋งอ่ะ
มามีชวนมามีเล่น
น้องปูน้องปู ใช่หน้าใสปิ้ง
เจ๋งเจ๋ง เป็นละคร ต้องเจ็ดสี ทีวี รังเกียจเลยโอมาทีรังเกียจเลย
มันมีอมยิ้มที่ใส่เป็นรูปพระพุทธรูปอ่ะอมยิ้มแบบเป็นพระพุทธรูปเห็นโดนด่ากันอยู่ เออโดนด่า
เรียกเขา สอนผมก่อน
ก้มก้มก้ม
ไปเลย รีบ